เอาล่ะ สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม BOE CH อีกแล้วนะครับผมกันอีกแล้ว ในเกมใหม่นะครับผม พอดีมันเป็นเกมเก่าแล้วนะครับผมนะ แต่ว่าผมเพิ่งเอามา cast นะ เออ เข้าใจไว้ก่อน ไม่ใช่ว่ามาด่าผมใต้เม้นนะ เข้าใจหรือไม่ อ่า ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า My Hero Mania นะครับผมนะ ก็เป็นเกมแนว My Hero Academy นะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมาทำการรีวิว shoot style นะครับผม ใช่ป่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ แต่ว่าผมจะเรียกว่า shoot style ซึ่งวิธีการทำ shoot style นะครับ อย่างแรกนะครับผม เราต้องมีเอ่ออัตลักษณ์ One for All นะครับ เวล สองร้อย และต้องมีอัตลักษณ์ Engineer ของ อี ดา นะครับ เวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงจะทำได้ และใช้เงิน ห้าแสน นะครับผม โดยการวิธีทำเนี่ยก็ต้องมาเจอกับออไม้ตรงนี้นะครับผมนะ แล้วเราก็กดไปเลยนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะ มันก็จะมีบอกครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็ซื้อไปแล้วเนาะ นะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็น One for All ก่อนที่จะทำก็ได้นะผมนะ ถึงสมมุติว่าเราทำ One for All ก่อนแล้วค่อยไปทำ Engineer มันก็ได้เหมือนกันนะผมนะ ผมก็ทำ One for All ก่อนแล้วค่อยไปทำ Engineer นะผมนะ ผมก็เลยได้มา ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวกันนะผมนะ ซึ่งผมจะไม่ได้มาตี เอ่อ เจ้าไอตัวนี้นะผม เราจะไปตีเดกุแทนนะผม โอ้ คนเยอะเลย นะครับ อย่างแรกที่ผมจะทำเนี่ย ผมว่าคนน่าจะเยอะไปนะ ผมว่าไปตีไอ้นี่ดีกว่า บาโคโกดีกว่า ผมว่าน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าคนตรงนี้มันคนเยอะไป นะครับผม เอาล่ะ ซึ่งความจริงมันมีฟูลคาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะผมนะ แต่ว่าผมยังไม่ใช้ ผมจะใช้ท่าธรรมดาก่อน อ่า ท่าแรกนะครับ skill หนึ่งนะครับผมนะ เป็นท่าแบบนี้นะผม พุ่งชนใส่ศัตรูแล้วเหมือนติอะไรสักอย่างนะครับผมนะ ท่าที่สองเป็นท่าของ Engineer นะครับผมนะ เป็นท่าแบบนี้นะครับผม ความจริงมันชื่อ Engineer หรือ Engine ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ ท่าที่สามเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นท่าที่เราต้องเล็งให้โดนเนาะ มันถึงจะสร้าง damage นะครับผม เป็นท่าคล้ายๆ โอ้ shit เป็นท่าคล้ายๆของอีดะเหมือนกันนะครับผม ไอ shoot style เนี่ย เหมือนเอาของอีดะ เหมือน เหมือนเอา Engineer กับ เอ่อ One for All มารวมกันนะผมนะ ท่าสุดท้ายนะผม ท่านี้ต้องเล็งให้โดนนะผม ไม่งั้นตีไม่ได้นะผมนะ นี่นะครับผม ถ้าเกิดเล็งไม่โดนก็จะตีไม่ได้แบบนี้นะผมนะ ซึ่งผมไม่ชอบ <laughs> ผมไม่ชอบการที่ต้องเล็งให้โดนแล้วตีนะผม เพราะว่ามันยุ่งยากไปสำหรับผมนะ ซึ่งก็รอ skill แป๊บหนึ่งนะผมนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันเล็งไม่โดนเนาะ ก็ดู skill เข้าไป โอ้ เล็งไม่โดนอีกแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่า skill ที่ดีที่สุดที่เล็งง่ายที่สุดผมว่าน่าจะเป็น skill สองเนาะ อ่ะ น่าจะ ไอสัตว์ ทำก็ยากแถมเล็งยากอีกคุย โคตรสารชั่ว เอาล่ะ น่าจะเล็งโดนแล้วนะผมนะ ถ้าเกิดเล็งโดนก็จะเป็นแบบนี้นะผมนะ ก็จะเป็นการ เอ่อ ต่อยไป แล้วก็จะมีแอนิเมชันการต่อยด้วยนะผมนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ฟูคาวให้ดูนะครับผม ฟูคาวจะเป็นฟูคาวแบบสีฟ้านะผม นะ ก็ ถ้าเกิดเปิดฟูคาวน่าจะบวก strength นะครับผมสามร้อยบวก speed อีกสามร้อยหกสิบแล้วก็บวก defense อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับผมนะ ซึ่งไอ้ defense นี่ผมใส่ถุงมือเนาะ มันก็เลยบวกมาเพิ่มนิดนึงนะผมนะ defense กับ strength นะผมนะ ผมไอ้นี่นะผมผมใส่ถุงมือไปด้วย นะ ซึ่ง skill หลักๆที่เปลี่ยนก็จะมีแค่ skill สุดท้ายนะผม เท่าที่ผมดูมานะ อ่าเดี๋ยวผมจะ โอ้ย เอาใหม่นะผม อ่า เท่าที่ผมดูมานะผม skill ที่เปลี่ยนก็น่าจะมีแค่ skill สุดท้ายนะผมที่เพิ่มมีการเพิ่มการต่อยรัวๆมานะผมเดี๋ยวผมจะให้ดูใหม่อีกรอบเพราะเมื่อกี้มันเร็วไปนะครับผม นี่แน่ไม่โดนอีกเวน มาละ โอ้ shit อ่า นะ ก็จะเป็นหมัดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ smash นะผมนะ ซึ่งน่าจะกดค้างหรือเปล่า นะครับผมนะ ก็จะแบบนี้ ซึ่ง ด้วยความที่มันเพิ่มการต่อยรัวๆมา ผมเลยรู้สึกว่ามันดีพอสมควรเนาะ อ่า ซึ่งคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ เดี๋ยวไป รอชมนะผมนะ ซึ่งคลิปต่อไปนะคะผม เอ่อ อาจจะเป็นคลิปดองก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคลิปการตีกับดันใหม่ครับผม ที่ต้องไปตีกับเดกุนะ ดันใหม่นะผม ต้องไปตีกับเดกุนะ เดกุหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย อ้าว ดูต่อทำไมอ่ะ ไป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 ได้แล้ว จบคลิป เฮ้ยเนาะ ไอ้พวกนี้ แม่งจบคลิปแล้วก็ยังไม่ออก